วันนี้เรามาตัดคะน้าหอมกันนะคะ คะน้าหอมของเราได้เวลาตัดแล้วค่ะ ตัดแล้วก็เหลือไว้สองข้อนะคะ ก็จะได้ขึ้นมาใหม่ นากินใบ แปลงเล็กๆตัดแล้วนะคะ เหลือไว้ประมาณนี้เนาะ ค่ะ ลำอวบๆสวยๆเลยค่ะ ตัดคะน้าเรียบร้อยนะคะ สวยๆอวบๆเลย